สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกับหมอสวนดอกนะครับทุกวันพุธสัปดาห์ที่ 1 และ 3 ของเดือนบ่าย 3:30 ถึง 4 โมงอย่างนี้เลยครับที่เราจะมาเจอกันกับหลากหลายเรื่องราวความรู้วิธีการป้องกันตนเองจากโรคภัยไข้เจ็บนวัตกรรมใหม่ๆและก็เทคโนโลยีจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนเต็มรูปแบบแล้วนะครับฝนเริ่มที่จะมีมาอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็โรคที่มักเกิดขึ้นในหน้าฝนเป็นหนึ่งเรื่องที่ทางรายการคุยกับหมอสวนดอกนะครับอยากที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับอาจารย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้นะครับขอต้อนรับสู่รายการนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อนุชาติมาธนะสารวุฒิครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
กับช่วงฤดูกาลต่างๆอาจารย์ครับอย่างหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยนะฮะมันมีความแตกต่างในเรื่องของโรคที่มาในแต่ละฤดูกาลต่างๆอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับ ใช่ครับเพราะอย่างกับฤดูร้อนนี่มันอากาศมันร้อน
ครับ
อากาศร้อนก็จะมีปัญหาเรื่องของ ความแห้งแล้งใช่ไหมครับฝนต่างๆก็ห่างไปนะถ้าเป็นหน้าฤดูหนาวเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความเย็นใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะมีปัญหาเรื่องของอากาศเย็นที่มันทำให้เกิดโรคที่แตกต่างนะเป็นไข้หวัดเป็นอะไรต่างๆทำนองนั้นแต่ว่าก็มีโรคบางโรคซึ่งมันคล่อมๆกันอยู่เหมือนกันอย่างประเทศไทย
อืม หมายถึงเกิดได้ทั้งหน้าร้อนและหน้าฝน
ถูกต้องครับแต่ว่ามันจะมีบางโรคท่านเองที่เป็นมากกว่าพิเศษนะอย่างโรคหน้าร้อนก็เป็นท้องเสียมากหน่อยนะครับหน้าฝนนี่ก็น้ำเยอะครับพอน้ำเยอะปุ๊บก็สาเหตุมันก็จะมากับน้ำแหละครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของพอน้ำเยอะ
อืม ครับ ครับ อืม
ถ้าเป็นช่วงก่อนเนี่ยถ้าเยอะมากๆก็จะ ท่วม
ครับ
พอน้ำท่วมปั๊บก็จะมีโรคที่มากับน้ำแหละครับเช่นพอท่วมมากๆอย่างเราคงเคยได้ยินใช่ไหมฮะอย่าง โรคฉี่หนูอย่างเงี้ยฉี่หนูก็คือสาเหตุเกิดจากความจริงชื่อมันคือเป็นเรื่องของฉี่หนูแต่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องของหนูอย่างเดียวเป็นพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมได้หมดเลยพวกวัวพวกควายต่างๆสามารถจะติดเชื้อพวกนี้ได้ซึ่งสังเกตคนก็ติดได้นะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ถ้าเป็นเชื้อโรคมันก็แพร่ไปในน้ำแล้วก็พอเราไปเหยียบย่ำน้ำเนี่ยเชื้อโรคมันเข้าในตัวเราเราก็เจ็บป่วยถึงตายได้นะครับ
อื
โรคฉี่หนูนี้นะครับ
ม ครับ
แล้วก็ พอน้ำเยอะเนี่ย มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำท่วมใช่ไหมครับยิ่งที่พูดไปแล้วก็ทำให้เป็นโรคไอ้พวกน้ำกัดเท้า
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ช่วงนี้มันค่อนข้างแห้งเนาะปีนี้นี่รู้สึกกรมอุตุบอกว่าน้ำจะค่อนข้างน้อยด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นโรคที่จะเกิดขึ้นในหน้าฝนจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดเต็มรูปแบบหรือว่าเกิดขึ้นช้า
ไม่ได้เต็มรูปแบบถูกต้องครับ
ครับก็เลยจะเรียนถามอาจารย์ถึงโรคอยากให้อาจารย์ไล่โรคต่างๆเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยนะฮะรายการคุยกับหมอสวนดอก
ยัง ครับผม ครับผม
นำเรื่องของไข้เลือดออกมาพูดคุยกันไปอยากให้อาจารย์ย้ำตรงนี้นิดหนึ่งถึง
ไข้เลือดออก ครับ ครับ
เรื่องของไข้เลือดออกครับ
ครับ เรื่องของไข้เลือดออกนี่ก็คือเรื่องที่เกิดจากฝนตกเยอะฝนตกเยอะก็จะทำให้ไปขังตามที่ต่างๆใช่ไหมครับ
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งต้องระวังครับพวกไอ้กะลา เมืองในเมืองในแถวแถวบ้านนอกเนี่ยมีกะลาใช่ไหมครับ
ครับ
ในเมืองก็จะมีอะไรที่เป็นอ่างเป็นกะละมังอะไรก็ได้ที่เผลอทิ้งไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็ยุงไป ไข่ทิ้งไว้พวกนี้ก็จะมาทำให้ยุงในช่วงนี้เราสังเกตว่าจะยุงเยอะเป็นพิเศษ
อืม
พอยุงเยอะพิเศษปุ๊บโรคที่มากับมันก็คือโรคของยุงครับ
ครับ
อย่างที่ คุณเจพูดเมื่อกี้แล้วนะครับก็คือเรื่องของที่เรากลัวกันมากก็คือเรื่องไข้เลือดออกซึ่งพูดไปเมื่อ2
ครับ
อาทิตย์ก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ไม่ใช่แค่ไข้เลือดออกครับ
ครับ
ยังมีไข้สมองอักเสบอีกเราอาจจะลืมมันนะไข้เลือดออกนี่จะเป็นกับยุงลาย
อืม ครับ
ยุงลายนี่จะมากับยุงมากับกลางวันมักจะนะครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีวัฒนาการนะครับคุณเจเพราะว่า ยุงสมัยนี้นี่ปรากฏว่าไม่ใช่หาอย่างยุงลายไม่ใช่หากินในกลางวันละ
ครับ
ไปหากินกลางคืนตอนพบค่ำอะไรหมดแล้วมันก็ค่อนข้างจะ
อืม
บอกไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับแต่ละพบด้วยว่ายุงลายนี่คนที่เป็นไข้เลือดออกเด็กๆนี่นะครับ เราพบบ่อยว่าบางทีไม่ได้ติดไข้เลือดออกจากที่บ้านนะครับ
อืม
ติดจากที่โรงเรียน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้คุณผู้ปกครองทั้งหลายเนี่ยลองสังเกตนิดนึงว่าที่โรงเรียนของลูกรักเนี่ย
ครับ
มียุงหรือเปล่า
อืม
ถ้ามียุงในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองใช่ไหมครับเราก็อาจจะต้องเตือนหรือว่าแนะนำบอกให้ ผู้จัดการโรงเรียนหรือเจ้าของโรงเรียนให้รับทราบไว้ว่าช่วยจัดการหน่อยนะอย่างนี้เพราะว่าบางทีมันก็ลำบากครับเพราะว่ายุงโรงเรียนมันก็อยู่ในชุมชนใช่ไหมครับ
ครับ
บางทียุงอาจจะมาจากข้างๆโรงเรียนก็ได้
ครับ
นะถ้ายุงเยอะก็อาจจะต้องบอกให้เทศบาลจัดการหน่อยนะครับว่าจะทำยังไงนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ยุงลายทำให้เกิดไข้เลือดออก
ครับ
ยุงรำคาญคือยุงตัวดำๆที่บินไปบินมาที่เราเห็นเนี่ยนะครับอันนี้จะออกมาทั้งกลางวันกลางคืน
อืม ครับ
อันนี้จะทำให้เกิดไข้สมองอักเสบครับ
อันนี้จะเกิดมากในช่วงฤดูฝน
ฤดูฝนเช่นกัน
ครับ
ไข้เลือดออกเนี่ยปัจจุบันยังไม่มี วัคซีน
อื
แต่ไข้สมองอักเสบนี่มีวัคซีนแล้วครับ
ม ครับ
แต่ไข้สมองอักเสบนี่ไข้เลือดออกนี่อาจจะตายใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ไข้สมองอักเสบเนี่ยทำให้เกิดพิการได้เพราะว่าเป็นขึ้นมาเนี่ย แบ่งเป็น3ส่วนแล้วครับ1ใน3ตาย
ครับ
1ใน3อาจจะถึงขั้นสมองพิการ
อืม
อีก1ใน3ที่รอดมาโดยไม่เป็นอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังหน่อยดีกว่าก็ต้องสมัยนี้มีวัคซีนฉีดนะครับช่วยได้นะครับ
ครับ ครับ การป้องกันคือการฉีดวัคซีน
1คือฉีดวัคซีนแต่ฉีดวัคซีนก็ไม่ได้หมายความว่า
ครับ
100% ว่าจะไม่ป่วยนะครับ
อืม
คือทำให้โอกาสมันลดลงเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรจะกำจัดยุงดีกว่าเพราะว่าเรากำจัด
ครับ
ยุงเนี่ยมันกวาดหมดเลยทั้งไข้เลือดออกใช่ไหมครับทั้งไข้สมองอักเสบและมาใหม่ครับซึ่งหายจากประเทศไทยมานานอันนี้มากับ AEC
อาเซียนนำเข้า
อาเซียนนำเข้ามาจาก
ครับ
ต่างประเทศช่าง เพื่อนบ้านเราซึ่งเรานำเข้ามานะครับ
ครับ
ซึ่งเราไม่เคยเห็นนะครับ ก็แต่ปัจจุบันนี้มีละนะครับเช่นไข้ไอ้พวกโรคเท้าช้างครับ
อ๋อ
จะสังเกตว่า
โหหายไปนานเลยนะอาจารย์
ผมเรียกว่าผมแทบจะไม่ในชีวิตของผมเห็นไม่กี่รายเท่านั้นเองนะครับเท้าที่ว่าเป็นโรคเท้าช้างคือมันเกิดจากไม่ใช่เป็นเชื้อไวรัสเหมือนกับไข้เลือดออกหรือไข้สมองอักเสบแล้วเป็นจากพยาธิครับ
ครับ
อันนี้จากพยาธิมันเข้ามาปุ๊บก็จะทำให้เป็น
อืม
เขาเรียกว่าขาบวมเป็น
ครับ
เหมือนใหญ่ๆขึ้นมานะครับก็ทำให้น่าเกลียดพอมันบวมแล้ว ก็ไม่ลดละครับมันก็ใหญ่อยู่อย่างนั้นแหละครับ
ตอนนี้ปรากฏในไทยเราแล้วนะฮะ
ในไทยแล้วครับมาแล้วครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
พวกคนที่ว่ามาจากต่างประเทศ
ครับ
คือลาวพม่าเขมรต่างๆตรงนั้นนะครับ
ครับ
พวกนี้เราก็ต้องไป คนงานพวกนี้เราต้องถึงต้องพาไปตรวจสุขภาพให้แน่ใจว่าเป็นไม่ใช่เป็นโรคพวกนี้
อืม ครับ
เพราะว่าตัวไข้ไอ้ตัวพยาธิที่มันทำให้เกิดโรคเท้าช้างนี่ ก็ดันเป็นยุงธรรมดาเนี่ยแหละครับ
อื
ยุงตัวดำเนี่ยเพราะฉะนั้น
มครับ
พอเดินเข้ามาคนไข้เหล่านี้ถ้ามี เป็นโรคเท้าช้างอยู่เนี่ยเขามีเชื้ออยู่ในตัวเขาเนี่ยเขาสามารถจะแพร่เชื้อเหล่านี้ให้กับเราได้เลยตรงเลย
อืม
แต่ไม่ใช่ตรงๆนี้นะครับคือผ่านยุง
ครับครับ
เสร็จแล้วก็ยุงดูดเลือดจากเขาใช่ไหมเอาพยาธิเข้าไปแล้วมาดูด
อ๋อ ครับ
ถูกเราแล้วก็ติดได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้อง
อืม
ถ้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคนงานต่างชาติอะไรต่างๆเนี่ยแนะนำว่าควรจะพาเขาไปตรวจสุขภาพหน่อย
อืมหลายจังหวัดก็จะมี
นะครับ
แรงงานต่างชาตินะครับที่อยู่ในอาเซียนของเราอยู่พอสมควรนะครับ
แรงงานต่างชาตินะครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อาจารย์ครับ
ก็ยังครับผม
ครับ
และยังมีโรคอื่นนะครับแต่อาจจะไม่เกี่ยวกับฤดูฝนเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แนะนำว่าควรจะไปตรวจก็คือยกตัวอย่างเช่นนอกจากโรคเท้าช้างก็มีโรคเรื้อนนะครับโรคเรื้อนก็มีด้วย
อ๋อ
โรคอะไรต่างๆของเราเนี่ยแปลกๆซึ่งเราหายไปนานแล้วนะครับ
ครับ มาถึงโรคเรื้อนนี่เกิด
โรคผิวหนัง
ครับ
ที่เป็นเกิดจาก
ซึ่งเรามักจะคุ้นว่าพวกโรคที่เกี่ยวเนื่องกับผิวหนังเนี่ยมันจะเกิดในช่วงฤดูร้อนนะฮะแต่ถ้ามาเกิดในช่วงหน้าฝนเนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไงฮะ
ครับผม
ครับ
สำหรับรุ่นช่วงฤดูฝนนี่นะครับโรคผิวหนังส่วนใหญ่ก็มักจะมาจากยุง
ครับ
ใช่ไหมครับยุงกัด สังเกตก็มักจะมากับเด็กๆอีกละ นะครับ
อืม
เด็กๆกัด ที่ผมเจอกันบ่อยก็เพราะเด็กเล็กๆนี่มักจะเป็นไงครับไปโรงเรียนก็มักจะสวมกางเกงขาสั้น
ครับ
พอโดนยุงกัดก็เกา คันฮะเกาจนเลอะที่เรียกว่าเป็นแผลถลอกปอกเปิกไปหมดก็ติดเชื้ออักเสบ
อืม
เมื่อวานนี่ก็เจอคนหนึ่งครับเป็นแผลตุ่มอักเสบ
ครับ
ก็เด็กก็เกาแล้วเด็กบางทีเกาไม่ค่อยรู้ตัวนะครับเกาเสร็จแล้วก็ติดเชื้อตรงบริเวณที่ตุ่มเนี่ยเริ่มจากการติดเชื้ออักเสบคันธรรมดาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นตุ่มคันจากยุงกัดนะครับพอไปเกามากๆขึ้นปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อ ลุกลามถึงขั้นป่วยไปนอนโรงพยาบาลแล้วครับ
อื
เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าการติดเชื้อจากยุงกัดเนี่ยไม่ใช่เรื่องเรียกว่าเรื่องเล็กสบายมากไม่ใช่ครับ
ม ครับ
ถ้าเราดูแลไม่ดีป่วยถึงขั้นนอนโรงพยาบาลได้เหมือนกันก็ต้องระวังหน่อยถ้าเกิดเอาให้ดีก็คือหนึ่งกำจัดยุงใช่ไหมครับป้องกันตรงนี้ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ครับนะ
อืม ครับ ครับ
ถ้าเกิดเป็นแล้วก็อาจจะหายาทาแต่นี้ยาทาก็ ถ้าเป็นชาวบ้านก็อาจจะยังมองเนาะ
ครับ
แต่เป็นทางการแพทย์เราอาจจะให้พวกเพนิซิลลินหรือสเตียรอยด์อะไรต่างๆนะครับ
ครับ
พวกครีม ที่มีฤทธิ์สำหรับลดอาการอักเสบทาก็ช่วยได้ครับพวกนั้น
ฟังดูเหมือนที่อาจารย์พูดไปเนี่ยมูลเหตุเกิดเนื่องมาจากเรื่องของยุง
เรื่องของยุง
คราวนี้มีโรคอื่นๆที่มีสาเหตุมาจากส่วนอื่นไหมฮะอาจารย์ครับ
ใช่ครับก็สาเหตุที่มาจากน้ำนั่นแหละนะ
อ๋อ
คือ ยุงคือส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำที่มันตกลงมาเยอะๆเนี่ยเด็กมักจะชอบน้ำ
ครับ
พอฝนตกสังเกตเป็นพวกเราก็ชอบใช่ไหมสมัยเด็กๆชอบเล่นน้ำ
ครับ <laughs> ครับ
เล่นน้ำหรือโดนละอองฝนเข้ามาหน้าฝนเนี่ยเป็นฤดูที่มันก้ำก้ำกึ่งกึ่งครับคือโดนฝน ทำให้เย็นแต่ขณะเดียวกันอากาศก็ค่อนข้างจะอบอ้าวเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยก็จะทำให้จะว่าหนาวก็ไม่เชิง
อืม ครับ
จะว่าร้อนก็ไม่ใช่
ครับ
ไอ้ตรงนี้แหละทำให้มีปัญหา เด็กก็จะมักจะพอตอนหัวค่ำหน่อยก็จะรู้สึกร้อน
ครับ
ร้อนก็มักจะ เปิดพัดลมหรือเปิดแอร์กันใช่ไหมครับ
ครับ
พอดึกๆหน่อยอากาศเริ่มเย็นละกลายเป็นเย็นเกินไปอีกละ
อืม
เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะกลับเราจะพบว่านอกจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็วในฤดูฝนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็โดนฝนด้วยเนี่ยจะทำให้เด็กป่วยเป็นไข้หวัด
อืม
นะครับไข้หวัดก็ เจ็บคอไอ
ครับ
แต่มันไม่ใช่แค่นั้นครับเพราะว่าถ้าเป็นเจ็บคอไออาจจะสร้างทำความลำบากให้กับเด็กอีกแล้วนะครับผู้ใหญ่ก็เป็นได้เนี่ย ก็อาจจะขาดเรียนไปแต่ส่วนหนึ่งคือถ้าเราดูแลไม่ดีเนี่ยมันมีโรคที่เกิดจากไข้หวัดตามมาได้ครับ
อืม
เช่นคออักเสบ
ครับ
นะฮะเป็น หูน้ำหนวก
อืม
หูน้ำหนวกนี่ ฟังดูแล้วอาจจะบอกว่าไม่เห็นน่าจะเกี่ยวไข้หวัดเลยเนาะแต่จริงๆมันเกิดจากท่อมันมีท่อเขาเรียกว่าทางภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าท่อยูสเตเชียนคือท่อที่ต่อระหว่างคอกับหูเพื่อปรับความดันของเรานะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเด็กติดเชื้อในคอเนี่ยก็สามารถจะทำให้เกิดการติดเชื้อผ่านท่อเข้าไป ท่อในหูของเราเนี่ยนะครับเข้าไปที่หูเราแล้วก็เกิดอาการอักเสบได้ครับ
อืม
และถ้าเกิดเป็นขึ้นมาปุ๊บเด็กจะมีอาการไข้แล้วก็ปวดหูมาก
ครับ
ซึ่ง จริงทีเด็กเด็กเล็กๆเนี่ย เขาไม่รู้จะบอกเรายังไงนึกไหมครับ
ครับ
เขาก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่เรารู้นะว่าเจ็บหูอะไรต่างๆแต่เด็กเล็กๆไม่รู้เนี่ยสังเกตอาการอยู่อย่างหนึ่งคือมักจะชื่ออาการดึงหู
คือจะสังเกตว่าเด็กดึงหูบ่อยๆครับ
ดึงหูทำนองนั้นนะครับดึงหูเขาเจ็บอะครับเขาเจ็บนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ เด็กพูดไม่ได้อย่างนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นหวัดเราอาจจะต้องไปตรวจดูซะหน่อยให้หมอไปตรวจดูซะหน่อยนะ
อันนี้ฟังดูเหมือนเด็กเล็กมากๆเลยใช่ไหม
เด็กเล็กมากๆใช่ครับและเด็กกลางๆเด็ก
บอกได้
มันบอกได้เขาก็มีครับเจอบ่อยเหมือนกัน
อืม
และถ้าเกิดว่าสาเหตุคุณเจทราบไหมครับว่าสาเหตุของหูพิการ ที่มากที่สุดในประเทศไทยเนี่ย สาเหตุเกิดจากตรงนี้นะ
อ๋อ
สาเหตุเกิดจากหูน้ำหนวก
ครับ
หูน้ำหนวกแล้วก็หูน้ำหนวกเกิดหูน้ำหนวกเกิดจากอะไรก็เกิดจากหวัดนี่แหละ
ครับ
ที่คุณพ่อคุณแม่คิดว่าเป็นเรื่องเล็กธรรมดาเราไม่ได้ดูสนใจต่างๆก็เกิดอาการหูน้ำหนวกขึ้นทิ้งไว้ไม่ได้สนใจก็หนองมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่ง ระเบิดเนี่ยฮะหนองมันอยู่ในหูชั้นกลาง
อื ม ครับ
จนกลายเป็นหู แก้วหูทะลุ
ครับ
หูเสียแหละครับแล้วก็เด็กก็อาจจะไม่รู้ถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยอยู่บ้านนอกต่างๆไปเล่นน้ำเอาแล้วครับเดือดร้อนแล้วครับ
อ๋อ อืม
น้ำเข้าไปในหูติดเชื้อวุ่นวาย
ครับ
เข้าไปในเป็นฝีในของสมองอักเสบได้เหมือนกัน
อืม
อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กถือว่าเรื่องใหญ่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคอยระวังนิดหนึ่งเราพบบ่อยทีเดียวนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นไข้มาเนี่ยเป็นไข้แล้วไข้สูงแล้วมีอาการไม่ค่อยดีเนี่ย หมอมักจะดูหูด้วย
ครับ
นะครับ
อาจารย์ฮะในทุกๆปีเนี่ยมันจะมีเรื่องของน้ำท่วม
น้ำท่วม
ปีนี้คาดว่าไม่น่าจะมีเนื่องจากมันแล้ง
ค่อนข้างแรงแต่ก็ประมาทไม่ได้เนาะเราก็
ค่อนข้างแล้ง ครับเพราะฉะนั้นหลายๆโรคที่มักจะเกิดในหน้าฝนที่เนื่องมาจากน้ำท่วมเนี่ย
ครับผม
ที่ ช่วงนี้ยังไม่ได้มีเรื่องของฝนตกชุกอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ
มันมีอะไรบ้างอาจารย์
ก็อย่างที่พูดตอนต้นๆไปแล้วก็คือเรื่องของพอน้ำท่วมปั๊บก็ทำให้เกิดโรคที่บ่อยที่สุดที่พบบ่อยๆคือฉี่หนู
ครับ
ใช่ไหมครับถ้าเล็กๆเบาๆก็เป็นน้ำกัดเท้า
ครับ
ใช่ไหมที่คนแช่น้ำนานๆเข้าก็น้ำมันสาเหตุไม่ใช่น้ำกัดเท้าแล้วครับคือเท้ามันเปื่อยอะนะ
ครับ
เท้ามันเปื่อยแช่มานานๆก็เท้าเปื่อยเท้าเปื่อยเสร็จพบเชื้อโรคก็เข้าไปตัวเชื้อที่ว่านี่นอกจากเชื้อแบคทีเรียที่เกิดอาการอักเสบแล้วเนี่ยที่พบบ่อยอันหนึ่งคือเชื้อรา
อืม
เชื้อราก็เข้าไปตามง่ามเท้าอะไรต่างๆนะครับที่ต้องระวังเป็นพิเศษคืออันนี้ก็
ครับ
ถือว่าเฉไปนะคือคนไข้ในกลุ่มของเบาหวาน
อืม
นี่เราพบว่าคนไข้เป็นเบาหวานที่ไม่รู้ตัวเป็นเบาหวานเยอะนะครับ
ครับ
และที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยก็คือคนไม่เบาหวานเนี่ยถ้าติดเชื้อที่เท้าแล้วเนี่ย จะอาการหนักมาก
อืม
คือคงเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าถึงขั้น
ครับ
ตัดเท้าเลยอะไรทำนองเนี่ยอันนี้คือเกิดจากเบาหวานที่เขาไม่รู้หรือว่าดูแลไม่ดีนะครับ
ตัดเท้าเลยครับ อืม ครับ
เสริมนิดนึงก็คือว่า เจทราบไหมครับว่า เขาบอกเลยนะครับว่าสำหรับคนไข้เบาหวานเนี่ยถ้าเป็นเบาหวานต้องดูแลเท้าเหมือนดูแลอะไรรู้ไหมครับ
ใบหน้าหรือเปล่า
ถูกต้องนะสมควรที่อยู่ ที่นี่มานาน
<chuckles> ครับ
แสดงว่าคงคุยกับอาจารย์มาบ้างเหมือนกันนะครับนะดูแลเหมือนใบหน้าดูแลเหมือนใบหน้าคือยังไงครับ
ครับ
ต้อง
มันเช็ดครับ
ล้างมันต้องเช็ดใส่ครีมใส่ดูหน้ามันทุกวันดูหน้าเราตื่นเช้ามาต้องดูใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็ต้องดูเท้าทุกวันนะครับ
อืม
แบบนั้นนะ
ครับนอกเหนือไปจากโรคที่เกี่ยวเนื่องจากยุงนะ
ยุง
เรื่องของฝนจากการไปนั่น ไปเหยียบไปอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับแต่ที่อยากจะฝากไว้อีกนิดหนึ่งก็คือเรื่องของผมว่าที่พบบ่อยกันมากที่สุดก็คือเป็นฝนเสร็จแล้วก็เป็นหวัด
ครับ
แต่มีอยู่อย่างหนึ่งคือพ่อแม่มักจะบอกว่าที่คนเราเจอเสมอนะครับก็คือเด็กเป็นหวัดแล้วทำไงคุณหมอผมก็มักจะบอกว่า
อืม
ให้คือโดยทั่วไป ผู้ใหญ่เนี่ยนะครับผู้ปกครองเนี่ยบอกกันว่าเป็นหวัดไม่สบายเขาห่มผ้าใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะอากาศเย็นนะนองนั้นแต่เด็กมีนิสัยอย่างเหมือนกันทุกคนเลยครับ คุณเจมีลูกไหมฮะเด็กเล็กๆยังไม่มี
ยังครับอาจารย์
เด็กเล็กๆมีปัญหาเหมือนกันหมดเลยคือ
<chuckles> ครับ
รับรองครับพ่อแม่ทุกคนเหมือนกันหมดจะบ่นเหมือนกันคือ ถีบผ้าห่มหมด
อืม
คนไม่เข้าจากเดี๋ยวถีบออกคนไม่เข้าถีบออกเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าถ้าจะให้ดีที่สุดผ้าห่มใช้ไม่ได้ครับ
ครับ อืม
ใส่เสื้อ
ครับ
หลายชั้นหน่อยนะครับและระวังลมครับลม
อืม
เปิดพัดลมเปิดได้นะครับแต่อย่าจ่อ
ครับ
โดนลมเปิดแอร์เปิดได้แต่อย่าให้โดนลมจากแอร์จ่อเข้าตัวเด็กนึกไหมครับ
ครับ
ลูกสาวผมโดนมาแล้วครับ
อืม
พี่สาวเขาอายุโตแล้ว ตัวเขาอายุแค่3 ขวบก็รักกันมากนะครับเอาไปอุ้มไปนอนด้วยตอนนั้นก็อากาศอบอ้าวเขาก็เปิดพัดลมครับเปิดพัดลมโกรเนี่ย
ครับ
ตัวเองก็นอนข้างๆน้องสาว
ครับ
ตัวเองเป็นวัยรุ่นแล้วภูมิต้านทานดี
ครับ
ตื่นเช้ามาตัวเองไม่เป็นไร
ครับ
น้องสาวเป็นปอดบวมครับ
อืม
ได้นอนโรงพยาบาลเลยครับป่วยไปนอนโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์เลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อ๋อ
การโดนลมนี่เป็นเรื่องสำคัญนะทางแผนจีนแผนไทยนี่เขาบอกว่าพิษแผนจีนเขาเรียกพิษจากลมนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ได้หมายความว่า ห้ามอยู่ในอากาศเย็นนะแต่ลมเนี่ยมันทำให้พัดเอาความร้อนจากตัวเราไปค่อนข้างเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังตรงนี้ห่มผ้าไม่ได้ก็ให้ใส่เสื้อไว้
อืม ครับ
นะครับใส่เสื้อถ้าเป็นเด็กเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาก็พยายาม
ครับ
เช็ดตัวครับ
อืม
ก็บอกเหมือนกันว่าอย่าอาบน้ำนะฮะเช็ดตัวดีกว่าอาบได้อย่างเดียวคือให้อาบตั้งแต่เอวลงมาเนี่ยไหมครับ
ครับ ครับ
เอวลงมาคือล้าง
อืม
อวัยวะเพศล้างก้นล้างอะไรต่างๆแต่หน้าอกอะไรต่างๆเช็ดตัวดีกว่าเพราะว่า
ครับ
ถ้าโดนฝนโดนอะไรต่างๆเนี่ยทำให้ไข้บางทีก็แม้แต่ผู้ใหญ่เองนะครับ ดูสบายดีแล้วรู้สึกดีขึ้นนะพอไปอาบน้ำปุ๊บ กลับป่วยไข้ขึ้นอีกทีได้เหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็การดูแลนะ
ครับ มีโรคอะไรอีกไหมครับอาจารย์ที่มักเกิดในหน้าฝน
ครับผม ถ้ามองดูตรงนี้นี่ก็สรุปรวบใหม่เนาะหน้าฝนก็ทำให้โดนฝนง่ายใช่ไหมครับก็ทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจใช่ไหมฮะโรคทางเดินหายใจก็ทำให้เปิดปอดบวมได้หูอักเสบได้คออักเสบได้ใช่ไหมครับถ้าน้ำมันเยอะมากๆก็อาจจะทำให้ยุงขึ้นไปนิดนะฮะมียุงขึ้นมาก็ทำให้เกิดตุ่มยุงกัดและไข้จากยุง
ครับ ครับ ครับ
ไข้เลือดออกไข้สมองอักเสบโรคเท้าช้างถ้ามันท่วมมากขึ้นอีกก็ทำให้เกิด ติดเชื้อที่เท้าใช่ไหมครับ
ครับ
โรคไข้ฉี่หนูแต่มันยังมีอื่นอีกครับเช่นว่าฝนลงเยอะๆอะไรต่างๆนองนั้นก็ทำให้อาหารเนี่ยบางทีมันเปื้อน
อืม
ติดเชื้อจากทำให้ท้องเสียได้เหมือนกันนะ
ครับ
ได้เหมือนกันหรือว่าน้ำสกปรก บางทีมือเราเปื้อนเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ล้างดีก็มักจะเช็ดหน้าเช็ดตา ตาแดงได้เหมือนกันอีกเหมือนกัน
อื
นะครับเพราะฉะนั้นสรุปแล้วน้ำเนี่ย
ม
เราอย่าคิดว่าน้ำนี่มันหล่นลงมาแล้วมันจะสะอาดนะครับ
ครับ
น้ำที่เราอาบนี่มีเชื้อโรคที่เราอาจจะซ่อนไม่เห็นอยู่ยกเว้นมันไปต้มเรียบร้อยฆ่าเชื้อเท่านั้นเองที่ถือว่าสะอาดเนาะถ้าเห็นทั่วๆไปนี่ระวังหน่อยก็แล้วกันนะครับให้หน่อย
คือขนาดอย่างท้องร่วงเนี่ยมักจะคุ้นว่าเกิดในหน้าร้อน
หน้าร้อน
หรือว่าตาแดงอะไรต่างๆก็แล้วแต่
ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดฝนตกกระเด็นใส่อาหาร
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเชื้อโรคกระเด็นเข้าอาหารได้
ครับ
ก็สามารถที่จะติดเชื้อได้เหมือนกันแล้ว มันหน้าฝนมันเป็นหน้าที่หน้าหนาวเนี่ยจริงๆแล้วไม่ค่อยเกิดท้องเสียเท่าไหร่ใช่ไหมครับเพราะอาหารไม่เน่าเสียแต่หน้าฝนเนี่ยน้ำมันเข้าแต่ว่าอากาศมันร้อนนิดหน่อยครับ
ครับ อืม
มันก็เลยบูดเสียง่าย
ครับ
ก็ต้องระมัดระวังเช่นกันครับ
ครับอยากให้อาจารย์พูดถึงภาพรวมของการป้องกันโรคที่มักเกิดในช่วงหน้าฝน
ครับผม
ครับ
สรุปแล้วช่วงหน้าฝนผมว่าสำหรับภาคเหนือนี่นะครับโดยเฉพาะภาคเหนือเนาะคนไทยทั่วๆไปเนี่ย
ครับ
ผมว่าปัจจุบันนี้ยังหนีไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับยุงครับ
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับยุงต้องช่วยกันครับอย่างที่ว่าถ้าสามารถเป็นไปได้เนี่ยถ้ารู้สึกว่าบ้านเรามียุงเนี่ยพยายามหาแหล่งที่มันจะมียุงขัง เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงต่างๆกำจัดให้หมดนะฮะถ้าเป็นไปได้ทุกอาทิตย์เป็นไปได้จะดีมาก
ครับ ครับ
ถึงสำหรับคนไทยนี่ก็มีมุ้งลวดเมียอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดไม่สามารถมีมุ้งลวดได้ก็ช่วยเดี๋ยวนี้ก็มีครับพวกอะไรอะตะไคร้หอมเหรอหรือว่าอะไรต่างๆมาพ่นสำหรับไล่ยุงนะครับกันไว้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดโดนยุงกัดซะแล้วนะครับตุ่มหลานเป็นตุ่มเป็นอะไรต่างๆเนี่ยก็วิธีป้องกันมีครับผมเมื่อวานผมก็ให้แนะนำคนไข้คนหนึ่งไปนะครับบางทีพ่อแม่ก็นึกไม่ถึง
ตะไคร่หอม
หา ถุงเท้าอะ ถุงเท้ายาวๆเป็นถุงน่อง สีขาวอะไรก็ได้นะครับ
ครับ
ใส่ให้ลูกหน่อยในช่วงนี้นะครับหรือว่าใส่กางเกงขายาวอะไรก็ได้ยุงมันกัดไม่ได้ยุงไม่ชอบอะไรสีขาวๆครับชอบสีดำๆนะครับก็ป้องกันไม่ให้เกิด โรคพวกนี้ได้นะครับเนาะ
ครับ
โรคจากยุงกัดต่างๆตรงนั้นได้ครับ
อาจารย์ฮะและอย่างพวก
ก็ฉีดวัคซีนด้วยตรงนั้นนะครับฉีดวัคซีนด้วย
อ๋อครับ ครับแล้วอย่างช่วงหน้าฝนเนี่ยฮะพวกละอองฝนพวกต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันส่งผล ต่อพวกเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ
แน่นอนครับแน่นอนละอองฝนต่างๆก็จะทำให้เราเป็นเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันเราลดลง
ครับ ครับ
ภูมิคุ้มกันลดลงก็ทำให้เกิดเป็นหวัดง่าย
ครับ
เป็นหวัดง่ายก็ ย้อนกลับมาอีกทีก็แล้วกันก็คือทำให้เกิดเป็นโรคเจ็บคอไอใช่ไหมครับโรคเจ็บคอไอก็
ครับ ครับ
ถ้าดูแลไม่ดีกลายเป็น ลงไปปอด
ครับ
ปอดบวม กระจายไปที่หูเป็นหูน้ำหนวก
ครับ
นะครับและสามารถที่จะทำให้เกิดเจ็บป่วยถึงขั้นนอนโรงพยาบาลได้เพราะนั้นก็ยังไงก็แล้วแต่ช่วงนี้ก็คอยเช็คดูนะครับว่าตรงไหนที่จะ ทำให้เกิดฝนเข้ามาหรือลมเข้ามาในบ้านของเราเด็กๆครับเป็นบุคคลที่น่าเป็นห่วงเด็กกับคนแก่เอางี้ดีกว่า
ครับ
รุ่นนี้สมัยนี้ก็จะมี เรียกว่าเป็นวัยไม่ใช่ในประเทศไทยเริ่มเปลี่ยนไปสู่ยุคของคนชราละ
ครับ
คนชราเนี่ยเหมือนกับคนเหมือนกับเด็ก
กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
นะครับและเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งก็เหมือนกันครับก็เพศ ขี้งอนเหมือนเด็กนะครับนะ
ครับ
ควบคุมอะไรกินเกินอะไรก็เหมือนเด็กหมดนะมีปัญหาเหมือนเด็กหมดทุกอย่างผิวเผลอต่างๆเหมือนเด็กหมดเพราะว่าผิวเริ่มอ่อนแอลงไปนะครับก็ดูแลเหมือนเด็กนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
อาจารย์ครับท้ายนี้อยากให้อาจารย์พูดถึงภาพรวมของการดูแลตนเองในผู้ที่ เป็นอยู่ในโรคต่างๆที่อาจารย์ได้กล่าวไป นะครับ
ครับผมสำหรับการดูแลสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นแล้วนะครับแนะนำว่ามีอยู่นิดนึงนะครับก็คือ ปัจจุบันนี้มีงานวิจัยนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดเป็นโรคหวัดโรคอะไรต่างๆเนี่ยคนไทยก็เริ่มมีความรู้มากขึ้นละนะครับ ย้ำนิดนึงก็คือว่าเราสามารถจะดูแลตัวเองได้นะครับดื่มน้ำอุ่นเยอะๆและมีงานวิจัยบอกนะครับว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยเพราะยิ่งอาการเจ็บคอเนี่ยเป็นไข้เป็นอะไรนิดหน่อยเนี่ย
ครับ
ถ้ายังไม่ถึงขั้นเจ็บป่วยมากเนี่ยฟ้าทลายโจรสามารถจะ รักษาได้ครับ
ครับ
ดีกว่าถ้าเกิดเป็นไม่มากไม่ติดเชื้อเสมหะออกเขียวเหลืองต่างๆมากมายเนี่ยไม่จำเป็นต้องกินยาปฏิชีวนะ
ครับ
ลองทานฟ้าทลายโจรดูก่อนนะครับแล้วก็กินน้ำเยอะๆอาจจะดื่มทานยาแก้ไข้และยาแก้ไข้ระวังนะครับสำหรับเด็กเล็กๆสมัยนี้คงรู้กันหมดละต้องทานพวกพาราเซตเท่านั้นอย่าไปทานพวกยาต่างๆที่มีฤทธิ์เช่นบลูเฟนหรือแอสไพรินคงไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่บลูเฟนนี่ก็ทำให้มีปัญหาเรื่องเลือดออกได้เหมือนกัน
ครับ
ต้องระวังตรงนี้หน่อยเลือกยาดีๆนึกไม่ออกยังไงก็ปรึกษาแพทย์กันแล้วกันนะครับ
ครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลากับทางรายการคุยกับหมอสวนดอกหมดลงแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป ผมและวิทยากรลาไปก่อนสวัสดีครับ อาจารย์กินน้ำได้ไหมอ๋อ